สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะเราจะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องจะพามาทำแกงไก่ใส่ดอกแคนะคะ เป็นดอกแคแรกของปีนี้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเอ่อต้นน้อยๆต้นพอเก็บกินได้อะค่ะพี่น้องหมู่บ้านเขาเจ้าตัดทิ่มเบิดค่ะก็เหลือแต่ต้นสูงๆใหญ่ๆนะคะ ไปได้มาค่ะพี่น้องนะคะเหี่ยวแน่นะคะสดแน่ผสมปนเปไปแน่ค่ะพี่น้องดอกน้อยแน่นะคะก็กินค่ะพี่น้องนะคะ ก็สามารถได้แบบสูงแห้งได้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยเอ่อปีนี้ก็เลยบ่ค่อยเห็นคลิปดอกแคหลายปานใดนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีต้นหอมค่ะ ใบแมงลักค่ะ ดอกแคค่ะ ไก่สับเป็นชิ้นพอดีค่ะเป็นสะโพกไก่ค่ะ แล้วก็พริกโดดนะคะ เป็นคนมักเผ็ดพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ก็ตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะพริกแห้งคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาขัวบกพริกก่อนค่ะพี่น้องนะคะ สูตรเหย้าสไตล์เหย้าต้องขัวพริกกันนะคะพี่น้องนะคะ คั่วพริกให้หอมเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ พี่น้องสิว่าเป็นหยังคือมาขัวพริกก่อนนะคะเหย้าชอบแบบว่าขัวแล้วเครื่องแกงนะคะ พี่น้องพวกหอมกระเทียมตะไคร้มันถูกความร้อนมันจะมีความกลิ่นของหอมระเหยมันออกมานะคะถ้าเราเอาไปละลายใส่น้ำเลยแล้วก็ใส่ไก่ใส่หยังสิพี่น้องอย่าว่ามันบ่ค่อยหอมนะคะ อันนี้ก็คือมักไผมักมันค่ะนะคะ ผู้ใดมักจั่งใดสะดวกจั่งใดก็เฮ็ดได้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำนิดนึงค่ะ ถ้าสุด <coughs> ครัวโดนไล่พี่น้องมันก็จะฉุนนะคะ อย่างจะน่ายร่มเหม็นค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็จะ <coughs> เอาไก่ใส่ลงไป พริกแห้งรุ่นนี้เผ็ดแห้งเลยพี่น้องนะคะ จากนั้นร่วนไก่ให้สุกค่ะนะคะ ค่อยเติมน้ำนี่คือสูตรแบบของเหย้าเลยค่ะนะคะเดี๋ยวสิบอกเอาไก่ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆนะคะถ้าประเภทแกงผัดนะคะเนาะแต่ว่าถ้าจะใส่น้ำเดือดๆก็มีอย่างเดียวคือต้มยำไก่นะคะถ้าประเภทแกงประเภทผัดหรือว่าประเภทอ่อมนะคะเดี๋ยวสิขัวไก่ร่วนไก่ให้พอสุกก่อนค่ะค่อยเติมน้ำนะคะนี่ค่ะรวนไปเรื่อยๆค่ะ พอไก่เริ่มสุกเริ่มสะดุ้งไฟค่ะ เติมน้ำส่วนที่เหลือเลยค่ะอยากใส่น้ำมากน้ำน้อยตามใจเฮาเลยค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะเราก็จะเริ่มปรุงรสเลยค่ะนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปก่อนค่ะ พี่น้องขาดบ่ได้อีหลีเลยนะคะย่าเป็นคนเฮ็ดกับข้าวดีถ้าบ่มีผงปรุงรสก็คือสิบ่แซ่บดอกพี่น้องนะคะ จากนั้นตามด้วยปลาร้าหนึ่งทัพพีพอจากนั้นตามด้วยชูรสค่ะนะคะมื้อนี้ใส่ชูรสให้ป้าๆน้องๆเฮานำค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็สิใส่ดอกแคลงไปก่อนค่ะนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปนะคะ ดอกแคนะคะพี่น้อง อันนี้ใส่พริกโดดลงไปน้ำค่ะ ดอกแคนะคะพี่น้องย่านขมนะคะบางคนก็จะบ่ชอบขมนะคะเอาเกสรออกนะคะจะเอาออกทั้งสีก็ได้หรือจะดึงแต่ตัวนี้ออกก็ได้ค่ะนะคะนี่ค่ะอันนี้เราก็เฮ็ดให้มันขมนะคะแต่พวกเย้ามากินขมค่ะพี่น้องก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปอู้เป็นตะเผ็ด เพื่อนๆสิกินน้ำได้บ่นะคะ ย่าเฮ็ดกับข้าวนี่ย่าเป็นคนกินง่ายพี่น้องจืดก็ได้บ่เผ็ดก็ได้อิหยังก็ได้เฮามาปรับเอาทีหลังนะคะแต่ย้านแต่หมู่พวกเขาเจ้ากินนำบ่ได้สินะคะ อืม แซ่บ แต่เผ็ดแต่ย้านมันเผ็ดเกินไปนะคะ ย้านเพิ่นกินนำบ่ได้ก็เลย ต้องทุกอย่างก็ต้องพยายามที่สิเอาแบบว่าทางสายกลางนะคะไม่ต้องเผ็ดมากไม่ต้องเค็มมากอิหยังซี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่ต้นหอมลงไปก่อนเพราะว่าต้นหอมมันแก่นะคะ ลงไปต้มจักบาทก่อน ใส่บักพริกไปประมาณสามเม็ดนะคะพริกแห้งแต่ว่าอย่าตำแหลกเลยล่ะค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ ผักอีตูนะคะ <laughs> ใบแมงลักเออบอกบ่เพาะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องใส่ใบแมงลักลงไปหอมๆค่ะ คนเฮ็ดกับน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลเด้อพี่น้อง เอาละค่ะ อืมเป็นตาแซ่บคักพี่น้องนัว นะคะแกงไก่ใส่ดอกแคนะคะสไตล์อีสานสไตล์บ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกินดนเติบ อืม โอเคเลยค่ะเป๊ะเวอร์ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยค่ะมีความหอมความเข้มความเผ็ดความนัวอยู่นี่ทุกอย่างแล้วค่ะพี่น้องนะคะไปค่ะเดี๋ยวเย้ายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆหม่องบ่ฮ้อนนะคะพี่น้องเพราะว่าเย้าสิบ่ได้ตักให้เบิ่งนะคะให้เบิ่งแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะแกงไก่ใส่ดอกแคค่ะพี่น้องเป็นดอกแคแรกของปีนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ดอกแคสิออกหลายหลายค่ะพี่น้องแต่ว่าที่นี่ต้นนะคะต้นน้อยๆต้นพอเก็บกินได้หมู่บ้านเขาเจ้าตัดทิ่มค่ะพี่น้องนะคะก็เลยได้ เหลือต้นเดียวสูงแห้งพอเสาไฟฟ้านี่ค่ะพี่น้องก็เลยได้เอาไม้ไปหมิ่นไปซอยมาค่ะได้แค่นี้ก็คงจะไม่มีอีกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าเบิด นะคะหักมาเบิดต้นแล้วค่ะพี่น้องนะคะรสชาตินะคะจะมีความขมนิดๆเพราะว่าอย่าเอาทั้งเกสรใส่ลงไปนะคะผู้ใดบ่มักก็ให้เอาเกสรออกนะคะจะมีความหอมความนัวของน้ำปลาร้านะคะผงปรุงรสผงชูรสต่างๆนะคะสไตล์อีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเผ็ดแน่นะคะเพราะพริก เอ่อ ชี้ฟ้าที่ยายเคยเฮ็ดน่ะมันหมดนะคะเหลือแต่พริกแห้งค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะก็บ่รู้ว่าเพื่อนๆเขาเจ้าสิกินนำได้บ่นะคะแต่รวมๆรสชาติวันนี้อร่อยมากหอมใบแมงลักดอกแคมีขมอำลำนะคะพี่น้องนะคะมาค่ะพายกะติเขาใหญ่ค่ะพี่น้องมากินมาอยากด้วยกันนะคะวันนี้แกงไก่ใส่ดอกแคหอมๆยั่วๆจ้า